หืม
เดี๋ยวนะ
ทำไมเคยยืนนะแต่แป๊บนึง
ไม่อันนี้
อันนี้เอาดีๆเมื่อวานตอนซ้อมไม่มีอันนี้นะ
ไอ้อันนี้เอาดีๆใช่
เฮ้ย อะไรอ่ะเอาไม่พูดด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวสิ
เฮ้ย ฮะ เฮ้ย เมื่อวานที่ซ้อมไม่มีนะ
เข้าใจ มันเป็นโชว์พิเศษแล้วกัน
ฮะ
เข้าใจเข้าใจอยู่คนเดียวเลยตอนเนี้ย
อันนี้คือเพิ่งรู้จริงๆอันนี้คือ
เอาดีเอาดีเอาดี
อ่ะ โอเค คืองี้เราอยากจะบอกว่า เข้าใจว่าหนึ่งปีที่ผ่านมา สำหรับพวกเราสิบสองคนอ่ะ มันเราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมาก เรา มันทั้งยาก มันทั้งเหนื่อย เราไม่อยากให้ทุกๆคน เหมือน สมมติกลับไปบ้านหลังซ้อมอะไรเงี้ย แล้วก็คิดว่า เหมือน มีอยู่ตัวคนเดียว เพราะว่า เราก็มีกันทั้งสิบสองคน ที่เข้าใจกันมากที่สุด แล้วก็รักกันมากที่สุดด้วย แล้วก็ ในฐานะ leader แล้วกัน
เกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอ ไม่หนีไปเสียก่อน อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครกับกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง พระเจ้าก็ลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ
รักนะบัส
บนทางเดินที่มีขวากหนาม ถ้าเธอพราวถอยไปฉันคงเกิด ฉันนั้นพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอ ไม่หนีไปเสียก่อน
พี่น้อง
ครับ
น้อง
ไม่อุตส่าห์ไม่ร้องไห้แล้ว
กำลังจะพูดเนี่ยคือจั๋งเป็นคนส่งคนเดียว แล้วจั๋งก็คิดว่ามันจะดึง mood ขึ้นมายังไงวะ
เออครับ แล้วเมื่อวานเขาเขาข้ามของผมไปเลยอ่ะคือแบบว่าผมถามว่าพี่แล้วตรงนี้ผมจะพูดยังไงอ่ะแล้วพูดไง
แป๊บๆห้ามก่อนอย่าเพิ่งหลุดชื่อเพลงตอนนี้นะอ่ะพูดต่อ
ครับ ผมจะพูดส่งเข้าเพลงต่อไปของเรายังไงดีแล้วเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวเราข้ามไปอันอื่นก่อน ผมก็เอ้า แล้วเขาก็บอกว่าได้เชื่อดิมันได้ มันได้อยู่แล้วตรงนี้ เรามานั่งกันตรงนี้เดี๋ยวมันก็ได้อะไรวะ
รู้อยู่คนเดียวนี่นะ
เป่าอีกแล้วเป่า
เอาอีกแล้ว
นึกว่าเป่าอันเนี้ยอะไรวะไอ้ที่มันเป็นอะไร
ไอเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยไอกบอะกบอะกบอะ
ผมไปเป่าบ้าน
มันเย็นมาก
เออน่ารักมากพี่อลันจริง
อ่ะตอนนี้เริ่มงงแล้วตอนนึงนะ
เรา
เรามีอะไรมาแทรกเราต้องไปยืนตรงไหนตอนเนี้ย
เรา
เราต้อง
ไม่เราเพลงต่อไปเราไปบล็อกเลยนะ
จั๋งจั๋งส่ง
ไม่ไม่ไม่คุณถึงเวลาของผมก่อนตอนนี้
อ่าจับตรงดีๆมา
ครับทำไมไม่รู้กันนะฮะ ครับผมทุกคนรู้ไหมฮะ ว่าเส้นทางการเป็นศิลปินเนี่ยอาจจะไม่ได้สวยงามเสมอไปครับ แต่ว่าพวกเรามีกันสิบสองคน ผมเชื่อ ผมเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นได้ เพราะว่าพวกเรามีกันเรามาสร้างที่นี่เป็นความสุขไปด้วยกันครับ
เอามันมันนะเพื่อเพลงเนี้ย
มา